ก็โอเคครับผมวันนี้ผมก็เข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะครับผมเจอเป็นโบทบารอนนะครับผมฟาร์มนะตอนนี้ก็เป็นตัวป่า top tier ของ meta นี้เลยนะครับผมนะซึ่ง อาจจะมาคู่กับฉลามนะครับส่วนฉลามเขาแบนทิ้งนะเขาเล่นเป็นโบทนะครับซึ่งมันเป็นตัวโกง2ตัวนะเขาเลือกไป เขาแบนทิ้งเล่นตัวหนึ่งนะทีมผมก็ไม่ได้อะไรมาแล้วผมก็กด keera มานะครับ คือต่อเป็นปลาฉลามผมก็กด keera ใส่นะครับมันก็ไม่ได้ มันไม่มีตัวที่โกงที่สุดในเกมนะครับมันมีตัวแก้หมดนะครับอย่างเช่นปลาฉลามนะครับมันก็เราก็แก้ได้นะ ง่ายๆนะอย่างเช่น ผมออกเป็นไม่ต้องออกอะไรหรอก ต้นเกมเราแพ้มันเรารู้ไปแล้วระยะเวลาการเล่นนะแล้วก็เอาตัวอื่นๆมาแล้วก็สตันเยอะๆนะครับ ปลาฉลามจะเล่นไม่ค่อยได้แล้วนะครับผมบอกเลย นะต้องมีสตันเยอะๆนะครับแล้วก็ทีมเรามีตัว burst สักตัวนะยังไงก็ไม่รอดนะครับผม อันนี้ตัวแก้มันนะคือต้องเล่นเป็นทีมด้วยครับ แต่ทีมเขาจะแก้อะไรคือถ้ามันคอมโบอาญาอันนี้ก็ต้องยอมมันนะครับมันมีทั้งใบมีทั้งล้างนะครับ เราก็เล่นๆไปก่อนนะครับ ตอนนี้ ผมเข้ากลางมาเห็นนันตยาอย่างนี้อันนี้เดินหลบมานะครับ โอเค เซฟิตนะครับผม เซฟิตฟาร์มนะเซฟิตฟาร์ม meta นี้ก็มานะครับ เขาเอาโบทบารอน offlane นะ ส่วนมากอะโบทบารอนผมว่าเข้าป่าคุ้มกว่านะครับ off ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ อันนี้ทีมผมโดนนะผมต้องถอยมาตั้งรับใหม่นะครับ คือเราไม่ต้องไปเป็นตัวแถมกับเพื่อนก็ได้นะครับ ถ้าเขาตายเราก็ปล่อยเขาไปครับ อยากบ่นก็บ่นนะ แล้วก็มานะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่จะเอาผมวะ มาดิ ตายเนี่ยเข้ามาอย่างนี้ โอเค ผมอยากได้แก๊กมากเลยแต่ว่าเมดมันไม่ลงมาเติมนะผมพิมพ์บอกมันก่อน คือทุกคนผมอาจจะเซ็นเซอร์การพิมพ์นิดหน่อยนะครับเพราะว่า คือเอาตรงๆนะตอนนี้ผมร้อนจริงนะครับ คือช่วงนี้ผมไม่ค่อยมีเวลาเล่นนะผมต้องรีบๆไม่ใช่รีบๆเล่นผมต้องข้ามแพ้น้อยที่สุดนะครับ เพราะว่าผมทำงานนะเดี๋ยวผมไม่มีคลิปลงนะครับถ้าผมแพ้เยอะนะ ผมก็พยายามไต่แรงขึ้นไปนะ ผมก็เลยอาจจะ มีการหัวร้อนหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมก็ต้องขอโทษคนดูนะถ้าเกิดว่าใครกดเจอผมนะครับ แต่ผมทำก็ที่ผมพิมพ์ก็ผมทำเพื่อชัยชนะของทีมเรานะครับ ผมไม่ได้ด่ามัวซัวนะครับ อาจจะพิมพ์แรงไปนิดหน่อยนะครับ โอเค Toxic Gaming ครับ ผมก็พิมพ์บอกเขาว่าทำไมแรดไม่มาเฉยนะครับ โอเคแล้วก็เข้ามาตรงนี้นะ เราก็ค่อยๆฟาร์มไปก่อนนะครับเราดูทีมก่อนนะว่าประมาณไหนเล่นอะไรยังไง อันนี้คีร่ามันติดคีดีมากเลยนะครับเวลาเล่นนะติด รัวๆเลยครับ วันนี้ผมต้องมาเติมกลางก่อนนะครับ อันนี้มันมีกรอบมากมายนะผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อย มันทำให้เราเล่นยากมากนะครับแต่ว่าถ้าแวนบิงก็ไม่รอดเหมือนกันนะยังไงก็ตีแตกนะครับ เฮ้ยตีแตกว่ะ เอาเรื่องนะครับ4 นาทีแล้วนะ4 นาทีถ้ายืนซอยยังไงก็แตกนะครับแต่ว่ามันจะเพิ่มโอกาสที่เรากันบ้านได้ง่ายขึ้นหรือเปล่า ประมาณนี้นะ เพราะว่าเหมือน GM เขาจะมา เอาโดดอะไรอย่างนี้คือ อันนี้เขาไม่ได้โดดพลาดนะ มันถูกอยู่นะครับเวลาโดดไม่โดนมันจะอันนี้เดี๋ยวผมขอเอาตัวนี้ก่อน เจอสเตปผมเข้าไปครับคือเวลาโดดไม่โดนมันจะไอ้นี่นะ โอเคครับผมก็ เก็บได้เก็บนี้ให้ทีมนะสไตล์ผมนะครับคือ ถ้าทีมเล่นได้ผมเก็บให้หมดแต่ถ้าทีมเล่นไม่ได้ผมไม่เก็บให้แล้วผมก็จะเล่นฟาร์มตัวเองนะครับแล้วก็แบกประมาณนี้นะ แต่บางตาตัวมัน late แต่ทีมเล่นไม่ได้ผมก็พยายามเก็บให้อยู่นะครับเราต้องดูด้วยนะครับว่าทีมมันประมาณไหนใครเล่นอะไรยังไงเราต้องมองภาพรวมให้ได้นะแล้วก็กะ ประเมินสถานการณ์ตัวเองนะครับ อันนี้โตโร่รอดนะครับเพราะว่าผมเดินคู่ให้นะ รอนะรอ เที่ยวยืนแบบไม่ดูระยะผมเลยนะครับน่าจะไม่รู้วิธีแก้ผมนะ อันนี้ไฮยาเตะแม็กนะครับ นี่แต่ว่าไฮยาเตะมันมี Iron Body ด้วยครับผมงงว่ะ โอเคผม สไตล์คีร่ามันต้องกล้าเล่นกล้าแลกนะครับกล้ายืนวันนะ คือมันจะรีด damage skill หนึ่งได้สูงสุดนะครับ ตัวมันเก่งที่ skill หนึ่งนะครับตัวนี้ แล้วก็มันจะมีเสริมก็คือ ulti รี skill นี่นะครับ เนี่ยถ้าเป็นอย่างนี้มันก็เบานะ โอเคครับผม ถ้าเราเหยียบโดน skill หนึ่งต่อให้เราเหยียบไม่โดนมันก็แรงนะเพราะว่ามันจะ ถ้าเราเหยียบไม่โดนมันจะเพิ่ม damage ให้ 45% นะครับ ถ้าคุณมีวิธีรีด damage ที่ทำให้มันแรงกว่าการเหยียบโดนนะ แล้วแบบเราเอาไปปล่อยใส่คนเนี่ยมันจะแรงมากนะครับมันแรงกว่ากันครึ่ง 1.5 เท่านะครับหรือเปล่า คือถ้าเกิดว่ามันแรงประมาณ1ใช่ไหมมันจะแรงขึ้นมา 1.5 เท่านะครับถามว่าเยอะไหมก็ เยอะมากนะครับบางทีอาจจะครึ่งหลอดได้เลยครับทีเดียวตัวอึด โอเคผมได้เทียวนะแต่ทีมเล่นนะครับโดนแก๊กดูดไม่มีล้างเลยช็อตนี้น่าจะยับ ผมไปละ โอเคครับผม เขาน่าจะด่าผมในใจละเห็นไหม โอเคครับผม <laughs> ไปโดนเองในทีนี้ครับ ช่างมันเลยครับ เราก็เล่นๆไปครับ8 นาทีต้องดักจริงๆนะครับผมบอกเลย โอเค มันทำให้เรามาโคนิ่งนะครับถ้าเราดังนะ โอเคผม เรามาปิดตรงแกลกตรงนี้นะ โอเค โอ้โหสวยครับ เทลขาตายนะเสร็จคีร่าหมดละอันนี้ก็ขาตายเหมือนกันเนี่ย เสร็จหมดนะครับ โบทสวนมา โอ้โหโบทให้เตะได้ครับ ผมได้แค่ควอดคิวแต่นี้ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม บ๊ายบาย